สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับนะ กำลังโอ้ปลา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 พี่น้องเอ้ยปลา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  นี่คือบ่อง ที่ตุ้มกุ้งชาวบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบ่องซิดเบ็ด โอ้มีเป็ดน้อยปุ๊ ลอยน้ำปุ๊ เลาะไปเรื่อยๆ เป็นทาง สัญจรของ ชาวบ้านนะครับนะ เป็นทาง ที่ว่าได้การอยู่ครับ นะครับ หนองนี่อุดมสมบูรณ์อยู่ได้ครับ โอ้เป็ดน้อยลอยครับนกเป็ดนะครับ นี่แถวนี้มาซิดเบ็ดแล้วครับเบ็ด ซิดเบ็ดปลาเข็งโอ้น้ำมันแห้ง โอ้ ขึ้นหมด เขาเห็นอย่างน้อมีรถโอ้รถคันสีขาวนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งเข้าไป เป็นอย่างนะ โอ้กำลังมีชาวบ้านเพิ่นกำลัง เกี่ยวข้าวนะครับนะโอ้ วันนี้ได้ยินข่าวว่า มาบองซิดเบ็ดผัดเห็นคนมาเกี่ยวข้าวคือหลายแท้ เขาจ้างบ่ หน้าเสียรอง วิศวะลอง พา1 2 3 4 5 6 7 8 8หน้า
โอ้เข้าสูงโพด
เข้าสูงบ่เข้าพันยังนี่คือห่วงใหญ่อยู่ ป้าโถ มาเกี่ยวข้าวน้ำเขา หัวดวนลงนี่คักๆเบิ่งแล้วฮะเมาค้างอยู่ ป้าปิดหน้าปิดตาปาน โจรนั่นภูเขาแท้
มาแต่ภูเขาเนาะ
โจรลักน้ำมันหมู เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้เป็นไงเนาะ โอ้เข้าสูงกันละ
เจ็บเหนียว
เจ็บแอวบ่สูงจนเจ็บแอว
เอาเกี่ยวนี่
ป้าเมาอะไรนี่
เกี่ยว
โอ้ นี่ก็เป็นวิธีการเกี่ยวข้าวเนาะที่ถูกต้องบ่
ครับ
ซุ่มนั้นเขาเกี่ยวบ่ถูกต้องเลยนี่แบบนี้บ่เป็นแบบนี้นะ
เป็นครับ สู้ขี้เมาบ่ได้
อ๋อเมาบ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับ
โอ
บ่ได้เมา
้
คนขี้เหงากำลังคอแห้งครับ
ป้า
โอ้ย เพิ่นว่าปลาเดือเพิ่นก็ว่าอยู่
น้องเคยเกี่ยวข้าว
เคยกินแล้วเพิ่นว่าน้องงอกน้องงัวมันยังบ่ได้
อีกแล้วแม่นบ่
น้องเคยเกี่ยวข้าว
อ้าวมา
ลุงกับ
วิศวะหน้าวิศวะบ่นี่บ่
ลุง ครับผม
ปลูกในได้คือเป็นของเขาทั่วมันหัวเจ้าของว่า
ข้าวอีเตี้ยครับข้าวเจ้า
เขาอีเตี้ย คุณเตี้ยแม่ว่าวันนี้แม่
ข้าวคนเตี้ย
เออ
เหมาะสำหรับคนแคะ ไปแคะแล้วเหมาะเลยครับ
วิศวะรองของเฮานะครับนะเมื่อวานนี้เหตุงานเร่ง มุนัดตับใหม่
วานเหตุงานวันนี้มาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเนาะวันที่12นี่ว่างเลยเนาะแม่นบ่
ว่างอยู่ครับ ไปต่องานครับ
มันก็ถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังเขาก็เปลี่ยนตัวขึ้นนักฟุตบอลนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังครับ
คอยเอาวิศวะหอยไปแทนแล้ว
มักอะไรก็
เบิ่งเอาบัดนี้มุนอุ้ยปุ้ย มาฟังพี่นะครับนะ โอ้เนาะเข้านี่ ก็ห่วงใหญ่อยู่ได้เนาะ คนบ่นี่
ควาย
บ่
ควาย
อ๋อนึกว่าโอ่งแดงลูกบุกอยู่โอ้
ควาย
พันนี่ได้มันจะได้มันอ้วนอ้วนอ้วนเตี้ยลูกบุกกิ้งไปบ่ลื่นย่างไป
นั่นก็คือเดียวกับข้าวนี่แหละนะ
เอา เขาจะปลูกยังไงนี่
เนี่ย
ปลูกหญ้า โอ้
เห็นบ่
เอาสร้างเคน เคย คำแม่นบ่มาเฮ็ดนี่บ่ได้แม่นบ่หรือไหนๆ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้แม่นบ่เพิ่นบ่ไปเกี่ยวซอยบ่
เพิ่นสิบ่ไปเกี่ยวซอยได้เอามาซอยเพิ่น เอามาซอยเพิ่นได้ก็เพิ่นบ่ไปเกี่ยวซอยได้
ต้องเอาแห้งกันเนาะเขาเอิ้นว่าเอาแห้งเนาะบ้านเฮาเนาะ น่าสิแล้วก่อนเที่ยงนี่วะ บ่แล้วดอกครับเบิ่งแล้วเมาก็ มีอยู่8คน ก็ถือว่าเป็น7คนครึ่ง จักมันมาเฮ็ดหยังอันนั้นก็ได้เสื้อสีส้มๆ
ว่าเกมไม่เป็นฮิเมอร์ได้
โอ้
แบตเมิดละบ่เดี๋ยวสิยกอันแบตอันตะลี่รถมาเคนเถอะ
โอ้สุดยอดดีคำเว้าคำจา เคยบอกเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวมาหัวดวน <laughs> นะครับบิ๊กหอยก็มาครับมื้อนี้นะ สุมนุ่มเลยสุมนุ่มเลย วิศวะหลองอีก
ฮ้อนเนาะ
ตัวนี้ผัดงามเนาะตัวนี้เนาะให้เนาะ ของไผให้นี่ ฮะ ข่อยเว้าแล้วคอมเมนต์ของอัน วิศวะลองนี่มันบ่สูงแบบนี้ โอ้ยข่อยคิดถึกแล้วแบบนี้ซะ เอ้ยผู้ งามงาม มันก็ถึงยามหน้าเกี่ยวข้าวมันก็สิแบบ กลิ่นอายข้าวนะครับกลิ่นอายเฟืองที่เขาเกี่ยวกันนะครับ เตะดังเลยนะครับ เฮ็ดให้คิดฮอดบรรยากาศสมัยยังน้อยนะครับ มันสิมีความรู้สึกแบบ บอกบ่ถูกนะครับ อันนี้เป็นข้าวอีกพันหนึ่งนะครับที่เตี้ยนี่ครับ เป็นข้าวคนละพันครับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นนา ดำ แต่นี่ที่นี่คือเป็นนาหว่านนะครับถือว่าอุดมสมบูรณ์ นี่นะครับหนุ่มโสดของเฮานี่ก็ หล่อเหลาเอาการมาทั้งพุ่นละทั้ง
ของผู้
ใกล้ๆห้วยหวดอีกคือเก่าครับอันนี้
มาทางผู้
บ้านบึงสาพุ่นละ
มาทางผู้
อันนี้ก็ห้วยหวด คนหล่อนี่มัน
มีแต่คนมาทางภูเนาะ
ตอนนี้มาเอาแห้งเนาะครับเนาะ ถ้าแม่นว่าลงพร้อมๆกันนี่เป็น10พุ่นแล้วมันบ่พร้อมนี่แล้ว เนาะ เริ่มลงแล้วครับหลังจากพักแดด นี่ครับ แดดโอ้ ใครแม่นคอยลงไปเกี่ยวนี่มันสิแล้วไวพูดนะ
คือเอาเกี่ยวนะ
ก็เลย
คนละไม้ละมือ
นี่ครับเริ่มลงละลงมือแล้ว เขาก็เกี่ยวคู่ภายคู่มันนะครับ อันนั้นเพิ่นนั้นก็เป็นผัวคนนี้ <laughs> เพิ่นนี้ก็เป็นผัวคนเสื้อแดงอันนั้น อันเสื้อสีส้มนะฮะบ่มีคู่ ได้เมียเท่าใดเขาป้าจนหมด อ้าวใกล้ทางคุณอีกแล้วก็
พี่ทางพี่พาไพ่มานี่ทางพี่ฮะ
นี่ก็เป็นการเกี่ยวข้าวนะครับนะจังหน่อยกันแล้วนี่ครับบ่เกิน บ่าย 2เอาแห้งกันเนาะบัดนี้เจ้าไปซอยค่อยไปซอยเจ้าเบิดปี เจ้าของงานเพิ่นสิมื้อนี้เพิ่นสิต้มไก่สู่กินได้มื้อนี้ เมื่อคืนนี่เจ้าเอาปากนามาให้ค่อยต้มรถ ในแอมเบิ่งหน้าค่อยแล้วเบิ่งหน้าอีกเพิ่นกินบ่ได้ ก็อันนั้น
แซ่บบ่
ลองเลย
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
ย่างให้ครับ
ย่าง
จำแจ่วขม
แต่เกี่ยวยับเข้าไปหาเดียวแล้วว่าย่านเมียบ่
เที่ยวบ่ท่านเขาก็เร็ว
แม่นบ่ สมพ่อเนาะเข้าไปห้องพุ่นยังอยู่แต่พี่
เออ กูก็ว่ากูฟังอยู่
เสียแกนบ่
ไหน
เด้ผู้
แม่ขี้เต่า
โอ้มีสำนักข่าวจักสำนักข่าวใส่ครับ บินมาผู้ สงสัยของเสียวุฒิบ่ อันนี้กับผู้สาวก็มีนะครับผู้บ่าวก็มีโซนนี้สิเป็นคนโสดโซนนี้ <laughs> คนโสด บ่าวหอยกันยับมายับมาได้นี่เกี่ยวเข้าก็ได้
วายฮิมเมอร์ได้
โอ้เว้าถึกใจเว้าถึกใจนะฮะ
อ้าว
มันแบบนี้แล้วเกี่ยวข้าวหอยมัน ค่อยสคอมเมนต์ค่อยเป็นคนโสดคือเจ้านี่ค่อยเกี่ยว10 ไร่ค่อยก็เกี่ยว10 ไร่อยู่หั่นล่ะ บ่พักบ่ผ่อน
เขาเจ้าเขามีไปเกี่ยวเฮ้ยนะ
โอ้ยของค่อยมันบ่ยากดอก
คนโสดได้โซนนี่นะ
โซนนี้เป็นโซนคนโสด
จ้อง
อันยายนะครับเสื้อสีแดงนะครับโสดโอ้มื้อนี้โสด บ่ได้ถือมานำเราเว้า
มานำเนาะ
แม่น นี่ก็เว้าหยอกม่วนนะครับนะ เข้าเพิ่นกับเป็นอีกพันหนึ่งของชาวบ้านชาวเมืองเขาปลูกเพิ่นก็บ่ปลูกครับ <laughs> เพิ่นบ่อยากได้เฟื่องเนาะ เป็นพันธุ์หยังก็พันธุ์คุณเตี้ยบ่
ข้าวโด
ข้าวดอพันธุ์คุณเตี้ย
เจ้าพันเตี้ย
พระเจ้าแคะ
เว้าถือใจแล้วเฮ็ดแบบ ประหยัดพอใจเนาะโอ้
พอแล้วผมมีเงินซื้อเหล้า
บ่มีแล้ว มันยังบ่ถึงเวลามี
ไม่มีก็พอได้กินอยู่
เออ เดี๋ยวก็ รู้สึกว่าอัน หน้านี่สิต่ำกว่าหมู่เนาะแสดงว่าช้ากว่าหมู่ เบิ่งง่ายๆลักษณะฮะ คำลึกๆๆๆๆเข้าไปนี่ไวกว่าหมู่เขาเว้าฮะหน้านี่เย็น เย็นเอ้ยเบิ่งหน้านี่เด้อเย็นเอ้ย สิได้มาต้อมเอาน้ำหลังไงนี่
นิ้วมันขาดนะครับมันกำได้น้อยครับสามต้นก็ได้กำหนึ่ง
โอ้เป็นเกี่ยวกับนิ้วเนาะ
ครับ ถ้าเป็นนั้นอ่ะผมเอา
อย่ายับไปหลายทางหน้าเห็นว่าเขาโสดก็ได้
ฮะ
เห็นว่าเขาโสดก็อย่ายับไปหลาย
แม่นเหรอ
มนุษย์ตัก ยับไปยับไปได้เดี๋ยวนี้ฮะ
เหลืออันนั้นหลานไหนนะฮะ
โอ้ยมึงมันมีสำนึกอยู่บ่บักน้อย
หลานสาวได้นะฮะ
เข็ดเว้าคือ
โอ้ยถ้าคอยได้ค่อยเอาตะลึง
นี่ครับบรรยากาศแดด แดดเปรี้ยงๆนะครับ เลือเกี่ยวทงนี้แล้วก็ไปเกี่ยวไซมือนี่ ไปเบิ่งหมอลำ โอ้ย
น้ำเว้น
โอ้โห เส้นนี้มันจะเป็นเส้นถนนเศรษฐกิจนะครับ <laughs> ใส่คนเข้าคนน้ำ ใส่คนผลิตผลทางการเกษตร หมักม่วงหมักแตงโมหมดนั่นแหละ
ขนงัวขนควายขน
คนลำไยไปนั่นแหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ นี่หอยยิ้มหวานๆนู่นฮะหล่อๆนู่นฮะ เอ้ย